สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโมลาเบมาตามนัดเตรียมรับมือให้ดีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเพจปลูกผักน้ำนิ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่าโมลาเบมาตามนัดในภาพคือที่ศรีสะเกษอัปเดต สิบห้านาฬิกาขณะนี้พายุโมลาเบมีศูนย์กลางบริเวณเมืองกวางนามประเทศเวียดนามความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนผ่านประเทศเวียดนามลาวและเข้าสู่ภาคอีสานไทยบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานีในช่วงค่ำของวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ